โยชูวาบทที่1ข้อ8บอกว่าอย่าให้หนังสือธรรมบัญญัตินี้ห่างเหินไปจากปากของเจ้าแต่เจ้าจงตรึกตรองตามนั้นทั้งกลางวันและกลางคืนเพื่อเจ้าจะได้ระวังที่จะกระทำตามข้อความที่เขียนไว้นั้นทุกประการและเจ้าจะมีความเจริญและเจ้าจะสำเร็จผลเป็นอย่างดีพี่น้องครับบางคนทำอาหารอร่อยเพราะไปดูใน YouTube ว่าทำอาหารอย่างไรแล้วก็ว่าไปตามกฎนั้นถ้าท่านอยากจะเจริญได้รับการเลื่อนขั้นได้รับโบนัสท่านก็ว่าไปตามวิธีการที่ท่านทำงานที่ออฟฟิศของท่านถ้าท่านอยากจะเป็นคนที่มีความสำเร็จท่านต้องรู้ว่าหลักการจะทำอย่างไรจะขับรถไม่เกิดอุบัติเหตุก็ต้องรู้ว่าจะใช้รถยังไงกฎหมายการขับรถเป็นอย่างไรผมอยากเป็นหมอผ่าตัดสมองที่เก่งผมก็ศึกษา สรีรวิทยาแล้วก็กายภาพอะไรต่างๆแล้วก็เรียนวิธีผ่าตัดอย่างละเอียดพี่น้องอยากหนุนใจนะครับหนังสือพระคัมภีร์เป็นคู่มือของเราเราเรียนรู้พระคัมภีร์อย่างละเอียดเรารู้ว่าจะไปปฏิบัติอย่างไรในชีวิตแล้วเราจะเกิดสำเร็จผลความเจริญเพราะเราใช้หลักการของพระเจ้าในชีวิตนะครับ